สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับผมตอนนี้นะครับเกมได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นมินิอัปเดตนะครับเป็นอัปเดตย่อยๆนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันก็อัปเดตค่อนข้างจะกว้างอยู่นะเพราะว่ามีตัวละคร rank ใหม่มาเลยนะครับอย่าง UGM นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น rank player นะครับยังคงเป็น HGM บวกอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูสรุปอัปเดตทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู
Okay.
rank UGM นะครับว่าจะตีแรงตีโหดขนาดไหนนะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับขอสัก 99 ไลค์แล้วกันนะครับผมงั้นก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามเกม Arise Crossover ของผมอยู่
ขอแนะนำ bew pakorn มีทั้ง All Star Arise Crossover Grow a Garden มีครบจบในร้านเดียว
แน่นอนครับผมเกมอัปเดตก็ย่อมมีโค้ดนะครับเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดก่อนนะครับผมโค้ดจะมีทั้งหมด 1 โค้ดสำหรับผู้เล่นธรรมดานะครับกับอีก 2 โค้ดนะครับเป็น Content Creator นะครับผมถ้าเป็น Content Creator นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 โค้ดนะครับเดี๋ยวใส่ของโค้ดธรรมดาก่อน วิธีการใส่โค้ดนะครับก็มาที่ shop นะครับแล้วก็เลื่อนไปล่างสุดครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวซูมภาพเข้าไปนะพิมพ์แบบนี้นะครับ TITAN PASS แบบนี้นะครับผม Titan Pass นะครับกดเลยปุ๊บก็จะได้ ticket มา 99 นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นโค้ดสำหรับ Content Creator นะครับผมจะมีด้วยกัน 2 โค้ดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับโค้ดแรกนะผมพิมพ์ตามผมได้เลย PASSES นะครับผมอันนี้จะให้เราได้ game pass ใหม่นะครับผมกดใช้ได้เลย แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับจะเป็นโค้ดที่ได้ Battle Pass นะครับ CC BATTLE 4นะครับอันนี้เฉพาะคนที่มี Content Creator นะครับพี่ครับ Content Creator เนี่ยเข้ายังไงครับในช่องนะผมมีอยู่นะลองไปหาดูนะครับผมสอนทำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือจะดูที่ YouTube Short ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่เลยปุ๊บเนี่ยครับก็จะได้ Battle Pass มาประมาณนี้นะครับผมเหมือนว่าจะไปได้เยอะเลยนะครับอ่ะก่อนจะไปสรุปอัปเดตนะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงกิลหน่อยนะครับตอนนี้นะครับกิลผมยังมีที่ว่างนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนี้แบบจริง ๆ จังๆนะครับผมสามารถมาเข้ากิลผมได้เลยนะครับขาด 8 คนนะครับผมขอนะครับ donate เพชรเยอะๆหน่อยนะครับผมถ้าให้ดีเนี่ยขอเป็น UD เลยก็ได้ครับเนี่ยขอเป็นแบบ1 UD เลยก็ได้เนาะหรือไม่ก็ 500 DC ครับแต่ให้ดีเนี่ยขอเป็น UD เลยจะดีมากนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยอยากได้เป็น UD เลยครับเนี่ยแต่ผมยัง donate น้อยอยู่เลยนี่ไอ้ที่เห็นเขียวๆนี่คือ Grow a Garden นะครับแต่งตัวเขียวๆกันเนี่ยโอเคครับผมก็ป่ะเดี๋ยวดูอัปเดตกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมาที่อัปเดตแรกนะครับผมเดี๋ยวภาพขึ้นมาเลยนะครับผมไททันนะครับ Battle Pass ใหม่นะครับผมก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมีเงาใหม่นะครับ3ตัวครับระดับ UGM โหมาแล้วครับ UGM ที่ทุกคนรอคอยนะครับแล้วก็สัตว์ขี่ใหม่นะครับ3ตัวนะครับใน Battle Pass แล้วก็ใน Battle Pass เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมด 3,500 ticket โอ้โหโคตรเยอะครับแนะนำให้ซื้อนะครับดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีฉายาใหม่นะครับอยู่ใน Battle Pass ด้วยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับเรามาดูกันเลยครับว่า Battle Pass เนี่ยเป็นตัวอะไรนะครับผมอ่ะมาเนี่ยครับก็นี่ครับของที่ได้นะผมก็ดูไปแล้วนะครับนิดนึงนะครับผมก็นี่เลย Battle Pass นะครับอันดับแรกนะครับจะได้เป็น Ruby Death Dragon นะถ้าเกิดสมมติว่าคุณซื้อแบบพรีเมียมนะครับแต่แนะนำซื้อเลยครับพรีเมียมมันดีจริงๆนะครับต่อไปนะครับผมไปที่เลเวล25นะครับจะได้สัตว์ขี่ใหม่อีก2ตัวนะครับเป็นม้าลายนะครับกับไก่นะ <laughs> เป็น chicken กับ zebra นะครับแล้วก็ไปที่เลเวล50นะครับ นี่ครับจะมี UGM 2 ตัวนะครับผม1นะครับจะเป็นไททัน60 เมตรแล้วก็จะเป็นไททันซีกเยเกอร์นะครับผมก็จะเป็นไททันลิงนั่นเองครับไททันสัตว์ป่านะครับแล้วก็ไปอีกครับไปที่เวล100ครับ จะมี2อย่างนะครับก็จะเป็นฉายาใหม่นะครับเป็นไททันเบรกเกอร์ไททัน แล้วไม่ใช่ไททันเบรกเกอร์ไทเทนนะครับแล้วก็เป็นไฟไททันครับไททันจู่โจมนะครับของเอเลนเยเกอร์นั่นเองแต่ได้กี่โมงไม่รู้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะครับว่า UGM เนี่ยมันจะตีแรงขนาดไหนนะครับถ้าอยากดูก็อย่าเพิ่งกอนะดูสรุปอัปเดตอันอื่นก่อนนะครับต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเลเวลนะครับผมแล้วก็ฉายาใหม่นะครับถ้าคุณถึงเลเวล400เนี่ยคุณจะได้ฉายาใหม่นะครับแล้วก็เลเวลเพิ่มนะครับผมจาก450เป็น475แล้วก็ stack นะครับจาก300เป็น310นะครับเดี๋ยวอันนี้เอาภาพลงก่อนเลยนะครับอันดับแรกเอาภาพลงก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองอัพดูนะครับ มาที่เลเวลนะผมเดี๋ยวผมจะลอง reset ดูนะตอนนี้นะครับ damage เงาผมอยู่ที่525เดี๋ยวผมจะอัพเงาเนี่ยเป็น310นะครับดูซิว่ามันจะเพิ่มขนาดไหนนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ525ใช่ไหม ลองดูครับว่าตอนนี้จะขึ้นเป็นเท่าไหร่310ครับ ปึ๊บ เพิ่มมา10เวล damage เพิ่มมา20 UD ก็ได้อยู่อ่ะก็ถือว่าเพิ่มอ่ะก็ถือว่าเพิ่มอ่ะโอเคต่อไปนะครับผมจะเป็น game pass ใหม่นะครับนี่ครับทำให้คุณเนี่ยใส่ของได้คูณ5เลยนะครับผมมาที่ shop นะครับอันนี้เนี่ยผมใส่โค้ดไปแล้วนะครับก็เลยได้มาแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนซิว่ามันอยู่ไหนเอ่ยชื่อว่า pass resource back pass resource back นี่อ้าว ยังไม่ได้เหรอ ยังไม่ได้ครับผมนี่ครับทำให้เพิ่มช่องเก็บของนะครับ 500% หรือคูณ5เลยนะครับ เอาเมื่อกี้ผมใส่โค้ดแล้วยังไม่ได้เหรอครับเดี๋ยวผมลองใส่ใหม่ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว เผื่อมันจะ ไม่ได้ pass นะโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครของตันบ่อยๆก็แนะนำให้ซื้อนะครับใช้ ticket 999นะครับผมก็มีอยู่นะซื้อได้เหมือนกันต่อไปครับไฮไลท์เลยครับไฮไลท์ในคลิปนี้เลยนะครับทะเลทรายนะครับอินทะเลทรายที่ทุกคนชอบลงไปหาดาบกันเนี่ยสามารถคูณ1คูณ2และคูณ3ได้นะครับเดี๋ยวภาพขึ้นมาก่อนเลยนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนเป็นคูณ2และคูณ3ได้นะครับแต่เงื่อนไขคือถ้าเราจะคูณ2เนี่ยต้องเล่นให้ถึง wave 100ก่อน1ครั้ง ถ้าจะคูณ3นะครับต้องเล่นถึง wave 125 ก่อน 1 ครั้งครับถึงจะสามารถกดคูณได้นะครับเฉพาะหัวหน้าห้องนะครับหรือเจ้าของที่สร้างนะครับสามารถกดได้เท่านั้น นะครับโอเคเดี๋ยวเอาภาพลงไปลองกันดีกว่าอันนี้คือ ดีมากดีมากจริงนะสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าก็ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลอง warp ไปเลยที่ Infinity Desert นะครับ นี่ครับ Infinity Desert ตรงนี้นะครับลองมาลองเล่นกันดูไปเจอกันในเกมครับ เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ดูซิมันจะให้เราปรับเปลี่ยนได้ตอนไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงขวาล่างเห็นไหมครับ คูณ1คูณ2คูณ3นะครับลองกดคูณ3คูณ3ไม่ได้นะเพราะว่าผมยังเล่นไม่ถึง125นะครับแต่คูณ2ได้ชัวร์ปุ๊บเนี่ยครับตอนนี้ก็เป็นคูณ2แล้วนะครับเนี่ยเกมก็จะเร็วขึ้นแบบนี้เลย ดูซิว่ามันเร็วขึ้นจริงหรือเปล่า อ๋อเนี่ยมันเดินเร็วขึ้นจริงครับเนี่ยแบบเร็วขึ้นมากอ่ะ เหมือนว่าจะสามารถปรับได้เฉพาะตอนนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่ากลางเกมเนี่ยปรับไม่ได้อ๋อได้ก็คือต้องจบ wave ก่อนถ้าจบ wave สามารถปรับความเร็วได้โอเค อันนี้คือเร็วขึ้นนะครับอันนี้คือเร็วขึ้นเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับช้าๆดูไหม มันจะช้าขนาดไหนครับเดี๋ยวลองกลับไปคูณ1เหมือนเดิม อ่ะเหมือนจะปรับไม่ได้ปะ อันนี้คือคูณ1อ๋อได้อันนี้คือคูณ1ครับโอ้โหเดินช้ามาก คูณ1คือเดินช้ามากๆตอนนี้ยังไงก็ต้องคูณ2ครับคูณ1ไม่ไหวครับช้าเกินครับอ่ะเดี๋ยวผมกดคูณ2โอ้เดินเร็วขึ้นแล้วถ้าคูณ3มันจะเร็วขนาดไหนก็เป็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ถึง wave 125แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นระบบ dungeon นะครับตอนนี้เราสามารถ reset dungeon ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องย้ายเซิร์ฟดีมากๆนะครับผมเหมือนหลายๆอย่างก็คือเหมือนกุญแจอะ ปรับให้มันสามารถเล่นได้ในตอนนั้นเลยนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยเหมือนเขาว่าจะทำระบบนี้เนี่ยกับหอคอยด้วยนะปกติหอคอยเนี่ยเราเล่นถึงชั้น100ใช่ไหมปุ๊บเราอยากเล่นชั้น99ใหม่ก็ต้องออกเข้า portal ใหม่แต่อนาคตเนี่ยเขาจะปรับครับให้แบบสามารถ reset เล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกดีมากๆอันนี้ดีมากๆนะครับอย่างสุดท้ายนะครับผมภาพขึ้นมาเลยนะครับเป็น Shadows นะครับแล้วก็ Guild Upgrade นะครับผมทุกคนจำไอ้ที่มันแบบบวกเลเวลได้ไหม ของ Enchant เงาครับเขา buff ครับให้มันออกง่ายยิ่งขึ้นดีมากๆดีมากๆครับเพราะว่าผมสุ่มแล้วมันโคตรเกลือนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับผม Guild Upgrade แล้วนะครับผมสามารถอัพได้ก็คือจะเป็นส่วนของ Cash กับ Gems ครับสามารถอัพเพิ่มได้แล้วก็ล่างสุดนะครับไฮไลท์เหมือนกัน Shadow Slot นะครับสามารถใส่เงาเพิ่มได้จาก 5 เป็น 6 ตัวนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเลยมาที่กิลครับ นี่ครับแล้วก็ไปที่อัปเกรดครับมาที่กิลตรงนี้เลยนี่ครับสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเพจแล้วก็เป็น cash แล้วก็เป็นเงาเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมปลดเงาเพิ่มก่อนเลย ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่เนี่ยสามารถอัพได้อีกประมาณ20 25บอจากรูปเมื่อกี้นะครับก็ <laughs> ไกลอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะครับเดี๋ยวใส่เงาเพิ่มเลยตอนนี้เงาใส่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 12 13 14ตัวปะ14ตัวตอนนี้ใส่ได้14ตัวแล้วเนี่ย ผมเล่นตั้งแต่ตอนที่มันใส่ได้แค่แบบ 5-6 ตัวตอนนี้มันใส่ได้ทั้งหมด14ตัวแล้วเยอะมากๆเลยอ่ะ มาครับทุกคนเดี๋ยวลองกัน dungeon นะครับผมว่ามันจะสามารถ reset ได้อย่างที่มันบอกไว้หรือเปล่านะครับ ก็คือผมต้องเล่นก่อนรอบนึงแล้วก็ห้องบอสเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันดีกว่านะครับ มาถึงห้องบอสแล้วนะครับ บอสตายแล้ว เดี๋ยวผมลองเดินกลับเข้าไปใน portal แล้วก็กดเล่นเลยมันจะเป็นยังไงลองดิปึ๊บปึ๊บ อ้าวมันก็ warp อยู่ดีนี่ เอ๊ะหรือว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับเอ๊ะหรือไม่ได้ warp หรือว่านี่มันคือห้องเดิมเลยปะตอนนี้ห้องบอสแล้วนะครับ โอเคตีบอสแล้วแล้วก็เดี๋ยวลองเดินกลับเข้าไปใน portal เหมือนมันจะไม่ได้ warp ไปโลกใหม่ปะผมไม่ใช่มาเป็นเซิร์ฟนี้เลยป่ะครับลองดู EA ปึ๊บ มันเข้าหน้าโหลดนี้แล้วมันก็เล่นเลยปะไม่ได้ออกเกมปะ ใช่ไหมอ๋อเออใช่ครับเห็นไหมครับคือกดปุ๊บก็คือกลับมาเล่นใหม่เลยไม่ต้องแบบทุกที่มันจะมีแบบโลโก้อะไร crossover ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีครับเหมือนว่ามันจะรีให้เลยนะครับเออดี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 ระบบนี้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว และอย่างสุดท้ายนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกด Battle Pass นะครับถึงเลเวล50 แล้วมาดูกันว่าตัวแรง UGM เนี่ยมันจะตีแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวผมปลด Battle Pass ก่อนเลยอันดับแรก Battle Pass อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเขียนไป Battle Pass นี่ไงกดใช้เลย แล้วก็แล้วผมจะทำการ skip นะครับ5รอบ1 2 3 4 5แบบนี้เลย นะครับโอเคเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่า โหดขนาดไหนนะนี่ครับได้มาแล้วครับ เดี๋ยวผมกดเคลมหมดเลยไหมไม่เอาดีกว่าเอาเคลมแค่นี้พอ เอาแค่ของที่เราจะโชว์ในคลิปนี้ก็พอครับ แล้วก็จะเป็นสัตว์ขี่2ตัวแล้วก็สัตว์ขี่ตัวแรก1ตัวนะครับเดี๋ยวลองสัตว์ขี่ก่อน สัตว์ขี่ก็จะเป็นไก่ใช่ไหมไก่ตัวนี้ปะ ไม่น่าใช่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เป็นไก่ตัวนี้ครับ ลองดิ นี่ครับประมาณนี้เลย <laughs> อู้เร็วมากนะครับไก่ โอเคต่อไปก็ม้าลายใช่ไหมเดี๋ยวดูม้าลายที่มันอยู่ในหมวดนี้ปะนี่ม้าลาย ลองใส่ดิ อ๋อเนี่ยม้าลาย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น dragon ใช่ไหม dragon น่าจะอยู่ในหมวด flying นะครับ Dead Dragon นี่ตัวนี้เลย ลองซิเท่ไหม โอ้เป็นโครงกระดูกโอ้เฟี้ยวเฟี้ยวครับใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเฟี้ยว อ่ะต่อไปนะครับเงา2ตัวที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับ UGM นะครับทุกคนว่ามันตีแรงขนาดไหน เดี๋ยวผมถอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่เฉพาะตัว UGM เข้าไปครับให้มันเพิ่มเวล ให้มันเพิ่มเวลอ่ะเพิ่มเวลสิเร็วๆเลยเพิ่มเวลด่วนๆน่าจะตันแล้วปะ ตันแล้วตอนนี้ตีอยู่ที่313 UD นะครับโอ้โห คือมันเพิ่มมา10เวลอะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่มันแบบตีเบาๆอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่ตันนะ มันยังไม่ตันนะครับไอ้ตรง tier เดี๋ยวผมไปอัพ tier ให้มันตันก่อนแล้วเดี๋ยวมาโชว์กันดีกว่าว่ามันจะบวก damage ขนาดไหน นะครับลองดูไป อ่ะ ก่อนจะไปกดเงานะครับลืมให้ดูฉายาใหม่นะครับฉายาใหม่ของเวล400อ่ะ จะเป็นนี่นะครับ Overlord นะครับก็ไม่ดีแหละแต่ว่า Unequip Buff มันดีนะครับบวกเวลตั้ง 1.9 เนี่ย ดีมากๆนะครับผมเวล400โอเค มาที่ไหนวะตรงนี้ครับ Expedition นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ UGM 2 ตัวนี้ลงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่พวกนี้ไปด้วยอ่ะติดไปด้วย แล้วก็เดี๋ยว start เลยครับแล้วก็เดี๋ยวปลดเลย skip เลยครับ ก่อนรับนะครับอย่าลืมนะใส่ของก่อนนะครับก็สิ่งที่ต้องใส่นะครับเป็น EXP boost ครับ แล้วก็เป็น tier boost tier boost นะครับ แล้วก็จริงๆใส่ gem เอ้ย gem ไม่มีใส่ cash ไปได้ปะ มี cash หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมดูก่อนไม่มีครับมีแค่นี้อ๋อมีเป็นคอด้วยนะครับแล้วก็ได้ ticket ประมาณนี้นะครับที่ผมจะใส่เดี๋ยวผมกดเคลมเลย ปึ๊บนะครับก็ tier increase และเพิ่มมาขนาดไหนอะตันไหม เหมือนจะเพิ่มมันนิดเดียววะเนี่ย level boost 10โอ้ยขึ้นมาเยอะนะเนี่ยอ๋อมันตัน15อ๋อโอเคโอเคงั้นเอาอีกเอาอีกตันละ15โอเคแล้วตัวนี้ล่ะ15ตันแล้วต่อไปนะครับก็เดี๋ยวต้อง up stack ให้เป็น SS ก่อนSS มาแล้วช่องหนึ่ง2ช่อง3ช่องอุ้ยโห4ช่องครบแล้วครับ โอเค SS ละ SS ครบแล้วครับแล้วก็ต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องทำคือต้องไปเก็บเลเวลก่อนนะ ตอนนี้นะครับเลเวลมันยังไม่สูงนะเนี่ยเห็นไหม นะครับโอเคเดี๋ยวเวลก่อน ต้องใส่2ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บอ่ะอันนี้ตันอยู่ที่580อันนี้เท่าไหร่605นะครับเหมือนจะตันแล้วนะตีอยู่ที่ 1.32 DD เลยเหรอโหมากกว่าตัวนี้อีกอะเนี่ยโอ้โหทุกคนโหดจัด 1.32 DD อ่ะ DPS ผมแบบพุ่งๆอ่ะแบบพุ่งจัดนะ DPS อ่ะเรามาดู dummy ครับว่าจะตีได้เท่าไหร่ครับมา dummy ครับมาดูครับว่าผมตีได้โอ้โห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 อะไรแกเนี่ย โอ้โห ดูดิ DPS ผม16 DD 17 18ก็มีนิดนึงเอางี้เดี๋ยวผมลอง boost น้ำยาเดี๋ยวปรับ 1.98 DPS พุ่งครับไป20 21 22 DD 24 25 DD โอ้โหโคตรแรงอ่ะ26ก็มี โอ้โหตอนนี้ผมน่าจะไป Infinity ชั้น125ได้นะแล้วก็น่าจะไปหอคอยชั้น120น่าจะไหวแบบชิวๆนะครับตอนนี้ตีแรงมากๆนะครับไปหามาใช้กันนะโหดมากครับโหดมาก แล้วก็จริงๆจะมีในส่วนของเอเลนอีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมยันจบคลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้แบงค์ผมเย่โอ้โหตีแป๊บเดียวขึ้นทีดีแล้วอะ โหดจัดอะ